ที่เป็นรอยไรตรงนี้
ครับ
ความคิดของคนนะลูกนะ
ครับ
ไม่คิดว่าจะอับจนนะลูกไม่คิดว่า สักวันหนึ่งถ้าเราไม่มีแล้วเราไม่เคยสร้างบุญ เราจะเอาส่วนนั้นมาจากไหน เพราะฉะนั้นทำไมบางคนว่าทำไมพ่อทำไมไม่ช่วย ปู่ตาทำไมไม่ช่วยปู่ตาไม่มีหูมีตาหรือไง ช่วยแต่คนรวยทำไมไม่ช่วยคนต้น พ่อขอถามหน่อย เคยสร้างบุญไหมลูกสร้างมาเท่าไหร่แล้วลูก จิตบริสุทธิ์ไหมลูก จิตอกุศลบ่ รังเกียจเหยียดฉันคนอื่นไหม เหยียบย่ำคนอื่นไหมดูถูกคนอื่นไหมยามเวลาตัวเองมีนะลูก เป็นยังไง เวลาตกทุกข์หนักมีใครช่วยเท่าไหร่ เพราะเราไม่เคยช่วยใครเลย ถ้าเขาเคยช่วยคนแล้วลูกเด้อ แม้แต่ตกทุกข์แรงหนัก ก็มีบางสิ่งบางอย่างมีสิ่งดีๆมาช่วยเรา
เรานำ
เพราะฉะนั้น ต้องพิจารณาตน เออยาโทษดินฟ้าอากาศ ยาโทษคุณยาโทษคือ ยาโทษนั่นยาโทษนี่แม่แต่กระเพาะเกิดเป็นมนุษย์นะ วัดใจปฏิบัติใจกับของเราได้
ครับ
แล้วที่ให้อีหยังสิ่งดีๆมาเกิดขึ้นกับเจ้าของ แม่แต่ใจกับของกันนั้นอกุศล มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงสิ่งดีๆใช่ไหมเดี๋ยว
ครับ
ผู้ใดคืออยากไปดูมองปล่อยมองแทงมองว่ารักว่าบีมองเบาว่าบีเอื้นผีเอื้นถางแม่ว่า
ครับ
ทุกคนก็ต้องชอบสิ่งดีๆ พูดดีๆงามๆการกระทำดีๆ สิ่งดีๆเพิ่นจะสิเข้ามาเด้อลูกเด้อ
ครับ
คือลูกร้านปฏิบัติอยู่นี่หอโปรดชีพขาวใช่ไหม
ครับ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกอาทิตย์ต้องทำความสะอาด
ครับ
เปลี่ยนดอกหมอกเปลี่ยนดอกใหม่อาหารการกินเออเพราะน้ำหมากรากใหม่ ถ้าเปลี่ยนเลื่อนหมุน เราต้องทำเทวดาลูกค้าเทวดาเจ้าลงมารักนะลูกนะ
ครับปู่
ท่านก็อวยพรให้ลูกรัก
อืม
ทั้งสวดมนต์ภาวนาด้วย สิ่งดีค่อยจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเห็นเขารวยกูก็อยากได้ คูณปุ๊บเก้าศูนย์ ออกมาศูนย์เก่าตายเองแค่
ครับผม
เอาว่าไปจำชื่อผู้นะ
ครับ
แน่ว่าปูตาแน่ว่าเก่าศูนย์เอาแน่กูจะลงลองดูถ้าแน่จึงให้ออกสิว่าจัง
ครับ
ปูตากับแข้งบอกคอยมาค้นขากัน แม่จริงเก้าก็มีศูนย์ก็มี ถ้าเก่งจริงเก่งแต่ปากการกระทำไม่ทำก็ออกศูนย์เก้าใช่
ครับผม
คนมีบุญก็เลยได้ คนท้าทายก็เลยเสีย
อืม
อักแน่เนาะ ไม่ต้องมาท้าทาย เนาะ
ครับ
คนเราก็อ่อนน้อมถ่อมตัวหน่อยสิลูก
จ้า
ครับผม
อยากได้ของดีก็อ่อนน้อมถ่อมตัวไม่ต้องมาคุยโวโอ้อวด เนาะ
ครับ
ก็ต้องอย่างนั้นไม่ต้องมาท้า ไม่ชอบคนท้า ชอบคนทำ
ครับผม
จริงไหม
จ้าปู
ครับ
ชอบคนเห็ดชอบคนทำชอบคนจริงใจ ไม่ใช่จริงโจ้
<chuckles>
น้าบักเสียเอง
ครับผมเสียเอกว่าไว้คนนั่ง
จังมาหนังเราบักเสียเอง
ยกน้ำจ้ะปูน้ำมาส่งจ้า
เอฟซีเอาน้ำมา
เอาน้ำมาชงบอกเอาไป
ครับ
จ้า
วัดไปบ้านน้ำแล้วเด้อ
<clears throat> ครับ
จ้าปู
เอาไปวัดอะไรนะโพชุม
สาย
จ้า
ต้นโพมันชุมเยอะอืม
ครับ
เอาอย่างนี้เอาน้ำไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อนสิบเก้า
ครับไป
สิบเก้า
เอาไปสิบเก้าปู
เอาน้ำไปสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
เอา
มาห้องหนังดูหนึ่ง
สิบ
อืม
เสียอีก
มาห้องรบกวนพวกเธอหนังรถบอกเสียเออยังมาถึงไม่ได้จะมาห้องนู่นนี่แล้ว
<chuckles> ยังมาถึงเวลาบ่ปู
เออคือปากบาดเพ้อเวอร์นะ
เออ
แม่เนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น เขตว่าท่านลงก็ได้นี่
ปูรับขันกัน
เออ เอออ่ะถ้ารับขันก็ถือลงก็หรอก
ของเอฟซี
จ้า
เออ
แตงโมค่ะ
เออก็ถือไข่ลงผมกำลังอ่อนลงด้วย ขัดแล้วเนาะ เออของอีนางแตงโมลูกโตเวอร์เอออรขายหมานี่ ก่อนผู้ใดคือว่าก่อนก็ยังไม่เนาะ ชุมมนรัก
แยกเขียนบ่ถูก
เอ็กทีสายบุญนะพ่อนะรวมบุญมา เออฝากมาทางช่องแตงโม พารวยอืมเอาดีก็ดักไฟถอดทองเนาะ
อืม
แต่ยังดีพ่อก็ยังให้รางวัลแล้วไง หรือจะเอาอีก
นะ
เอาอย่างนี้ไม่ต้องเอาเยอะนะแตงโมวันหน้าเอาสัก สามแสนสี่แสนเนาะ
โอ้
เงอ
ไม่ต้องเอาเยอะหรอก
เออ <chuckles>
สาธุสมพรปากเด้อปู่เด้
เอาไปมากมันยุ่งมาไม่ต้องเอามากเนาะ
อ
เอาแค่นั้น
ค่ะ
อาอวยพรให้ลูกร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีหมันทุกขับผักแข็งแรงแล้วลูกเด้อห่างมือหรือได้เจริญเจริญ
สาธุสาธุจ้าปู
สาธุสาธุครับ
นะ เรียบร้อยไป
อืมใช่ใช่ใช่
ของผู้ อะไรนะของใครนะ นางวิจิตราว่ะ
ลูกเขียนถือบ่ปู
อันนี้อันนี้
อะไรเขียนอะไร
อันนี้ใส่
ว่ามันขายขันนั่นอะไรยังไง
มันไม่ขันหนังเราให้มันถูกเด้อ
อ่าค่ะ
อันนี้
นี่ ณทีพรค่ะ
อันนี้คือว่าจังไหนอันนี้ของผู้ใด
ณทีพรบุญถมค่ะ
ณทีพรบุญผมออสเตรเลีย
ค่ะ ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลออสเตรเลีย จองหน่อยเครื่องบินจองหน่อยคุณนี้ อยากมาหาอีพอพอ
นาทีพร ออสเตรเลียปูรู้จัก
อืมผู้ขาใช้ค่ายเก่าถือบ่
เขียนอยู่บ่
งวดนี้ใช้ค่ายเก่าถือบ่ถือได้
เขียนอยู่อืม บ่
อืมต้องใช้ค่าย
หมัว หมัว
แม่งหนังเออเบาเรื่องค่ายเรื่องมาเบาเรื่องอื่นได้ เออนักเรียนตั้งใจใจฟังครูหน่อยนะ ห่างมันไม่ได้นะ เออ
อืม
ใช้ค่ายเก้าถือถูกไหมพอ no no
บ่ถือถึงว่าปูก็ถึง
งวดนี้ใช้ค่ายเท่าไหร่รู้จักไหมดิ
เท่าใดครับปู
โอ้จะไปร่ำมาแต่ไหน มาอุกอังเอาแค่น้อเสียงไปแค่งอยืมเออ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 มีแต่ข้างเหมือคือมันเลยบ่มีเสียงเว้า
รับ รับสาย เอฟ ซี ปูหลายไหมปู
เราสายหลายจนเสียงเหมือน
ครับ
คักแน่เนาะ
รับ รับค่าโทรศัพท์เมื่อคืนนี่ปู
เออว่ามันเป็นอีหยังมาจื้อ
เอาลูกยัง
ครับ
ว่ามันไปร่ำมากค่ะเนาะ
ของนางอยู่ไหน
ครับ
ค่ายเก่าถือบ่ถือเด้อลูกเต่า
เขียนชื่อจดจดอ่ะ คือเขียนชื่อจด
เอาไหมก็นั่งดื่ม
ผู้ใดเขียนให้
โอ้ยม่วนเด้อปูเอ้ย
เอาจังที่เอาจังที่ค่าย ค่ายงวดวันที่สิบหกมามาหลง
จ้าปู
ครับ
ค่ายงวดวันที่สิบหกเอาง่ายๆแล้วเนาะ
เอาแขน
เอาแบบรวยไปเลยเนาะอืม
ครับเอาแขนแขนครึ่งงวดที่ผ่านมาน่ะปู
อืม เอาแบบรวยไม่หูลืมหูลืมตาแล้วเนาะ
ครับ
เนาะ
จ้าปู
เอาแบบบ่ได้ลืมหูลืมตาดิปู
แม่
เอ้าผู้ใดอะปู
กูละคนแบบนี้แบบนี้คือว่ามีเสียงก็คือแบบ ฮัลโหล ถอนเยี่ยมเบา
ครับ
ฮัลโหลครับ เป็นหนังดื่มเป็นหนังผู้ใดตียังบ่ไม่ครับ
<laughs>
เป็นหนังคนถือเลิกหลายว่าค่ะ
ฮัลโหล ครับผม
ฮัลโหลฮัลโหลวันที่สิบหกว่าไงอืมว่าไงอืม ตกลงยังอืม มาถือทางว่าปูต่างว่าค่ะ
จะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ปู
ตกลงนะตกลงแล้วอืมว่าไงอืมวันที่สิบหกแน่นอนไหม
เอาแขนแขนจังจังครึ่งงวดที่ผ่านมานะปู
โอเคถ้าแน่นอนคือเรียกว่าโอเคเนาะอืม
เสียง
เออแมวติดมาแรงวันสองชุดอืมโอเค
หืม
บนว่าไงบนว่าไงพูดดิ
วันนี้เอาเงิน มาไปสองแผ่น
บนมาจังไหนอืมอยากฟังร่ำอยากฟังร่ำ
เอาไปแผ่นเดียว อืม
เมื่อวันที่สิบหกขั้นใดเราร่ำให้ฟังแล้วเด้อว่าค่ะ มาถึงงานนั่น อีนั่งหลากก็ร่ำเป็นได้ถือฟังบ่อีนั่งหลากร่ำ ถือเกินให้ฟังคุณได้พอโทษทางโทษได้
ตัวเลข
ท่านบ่อยากเรา ร่ำเอาก็ได้ดูอีพอเอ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 อ
ตัวเลขแล้วแม่โซ่เลย ตัวเลขตัวเลข
เออว่าค่ะ ฮัลโหลเอาพูดดีๆพูดดีๆวันที่สิบหกว่าไง เก้าศูนย์ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่เอา เอาอย่างนี้สิบเก้าโอเคไหมสิบเก้าทำไมไม่ให้เอาเป็นเพราะอะไร เขาก็ให้ออก
โอ้สิบเก้าบ่ให้ออก
นะ เป็นงั้นคือบ่ให้ออกเนาะ เอาจังที่เอา เอาเก้าเจ็ดศูนย์โอเคว่าผ่านป่าขึ้นโชว์เอามารับมาหมักโอเค
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์โอเคได้เลยเก้าเจ็ดศูนย์เนาะโอโอโอเคโอเคโอเค เอาจังที่เอากองเงามั่งว่ะ ป้าคือจะเอาอะไรจ้ะ
ผู้ฮัลโหล
โอ้กองยาวด้วยหนึ่งชุดใช่ไหมอืมอ่ะโอเคโอเค หอปู่ที่ปากขาวเหรอโอ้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 ได้ได้ เอาเก้าเจ็ดศูนย์โอเค เด็กหน่อยเขาว่าอยากได้ท้องโตน้ำนะ
สองตัวปู
ที่เฮ็ดตั้งหลายมันตั้งหลายง่ายว่าค่ะ
เลขท้ายสองตัว เอาคือขึ้นกับ
เอาตั้งที่เฮ็ดตั้งหลายให้อีนั่งหลาร่ำให้ฟังว่า ตกลง เอาตั้งที่
เอาคือกับศูนย์เก้านะปู
เอาท้องโตเอาตั้งหลายมันบ่คือหรอกมันก็ระโต
ครับ
เอาตรงไหนที่เก้า เขาร่วนเร่ว่าค่ะ
โอเคครับ
เอาข้างเขาร่วนเร่ให้ตั้งหลายบาท จะเอาทิปเกตก่อน ทิปเกตได้บ่ บ่ได้ เอาทิปหาอะไรบ่จ้ะ เอาว่าท่านบ่รู้ว่าทิปหาได้บ่
สิบห้าติปู
เอาทิปหาทิปหามั้ง บ่เรียก เรียกเรียกเรียกโอเคเนาะวันที่สิบหกเจอกัน เร็วเร็วปิดท้ายเรียบร้อย
รับการต่อปูกัน
เออดักทีได้ไหม
เอฟซีนั่งของกอยปูอันนี้
เออ เอฟทีมาแล้วเอฟทีร่วมบุญกับอีนาง
ค่ะคนละครึ่งกัน
อีหยัง
กองกอยจ้ะปู
อีนางกองก่อน ผ่านช่องอีนางกองก่อน แม่นักมนนึกว่าแม่นไม่ใช่นะแม่นักมน
ค่ะ
พร้อมครอบครัวโครงการคนรักคุณกับปู่ที่ปะขาวกับปู่ตาคนรัก ร้านห้าว้าวว่าโผล่ว่าเกินเนาะไอ้ทองโอ้พอเบิ่งว่าคักมาได้เถอะว่าแม่เนาะ เขารามือหาว่ามันเขาราร้านหา คักมาแล้วว่า อ้าวให้ตะลือตะลือนะลูกนะหายเงินไหลน้องหายทองไหลมา ถามรับอีนางเราถึงมุ่งถามว่าจะมีโชคมีลาภมีโชคมีหมายไหม ทำไมจะไม่มีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาให้ติ๊กเจ็ดสิบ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 ไปเลยนะลูกนะ
จ้า
ให้โชคให้ราบให้โชคให้มาให้มาเป็นเจ้าภาพของเงาละโอเคปะเคไหมเคไหม
ครับ
เควะเถอะ ตกลง ว่าได้ก่อนใช้กล่องเงาของเรา โอ้ยไปตัดชุดไหมใหายไปเริ่มบาทนะ
มีมีจ้ะปู
ได้เงินบ่เราบอกตัดชุดไหมหายไปเริ่ม
จ้า
ครับ
ป้าปูตามาถือว่าเหลี่ยมงามงามเลยว่าป้าชื่อเขา เอาจังคืออืม คือตัดชุดไหมไหมนะ ถึงว่าฟอนใช้กล่องเงานะ เอาถลงว่าเอา
สีอะไรนะคะ
เอาสีล้วนอืม
เอาสีล้วน
ก็สีรอเธอป่ะ เอาสีอะไร สีขาว บ้าสีขาว พ่อจะลองใส่สีขาวดูนะโอเคไหม
ครับ
อืมเนาะน้องบอกเสียเออว่าพ่อจะรอขนาด
ครับปู่
ครับ
ไหน เขาแห่ตรงเงินนั่นบอก
ครับ
พ่อเอาสีฟอนน้ำหนาเฮ้ยเอาเด้อเอาเด้อจะถือแล้วก็จะมันถือวันไป
<laughs>
อันนี้เอฟทีอีนะก่อนก่อนไปแล้วเนาะ
อีกค่ะปู่
คนละคนบอก
จ้าคนละคนจ้ะปู่
อ้าวนึกว่าคนเดียวไม่ใช่แล้วดูก่อนว่าไม่เห็นหุ่งเลยคุณ
ไม่ มีหลายคนจ้ะปู่
พ่อไม่เห็นหุ่งเนาะ
ไฟสาย
พ่อตื่นแต่เช้า อันนี้นอท้ออีกแล้ว อันนี้เรียกว่านอท้อออนทิขา ออนทิขาแล้ว ถวายพ่อร่วมสร้างนะพ่อนะ ทางท้าวเวสสุวรรณแดงสวรรค์แดงนรกนะพ่อนะ อาอวดพ่อให้ลูกนะโชคดีแล้วลูกเด้อห่างมือหนึ่งได้สุขภาพแข็งแรงอืม ชมบังตั้งแต่ขออีพอไหวก็เรื่องใดว่าจังอืมเอาได้แล้วก็เลยเฮ็ดตามสัญญานะลูกเนาะ
ครับสาธุสาธุปู
เออนะให้มีโชคมีลาภเหมือนเดิมถามแบบนางสาวออนทิชาถามว่าจะเป็นยังไงดีไหมดีถามว่าจะมีโชคไหมไม่ทำไมจะไม่มี มีเร็วๆนี่ล่ะโชคกำลังถือเขามากแล้วลูกเด้อ
ครับผม
จะได้โชคได้ลาภแต่ซื้อให้เยอะๆหน่อย ถ้าซื้อน้อยมันไม่ถูกซื้อเยอะมันถูกเนาะ
ครับผม
จ้า
มันคือถูกซื้อเยอะมันเป็นน้ำชื่อหน่อยเนาะ
ครับผม
จ้า
เพราะฉะนั้นคือได้โชคคือได้ลูกเด้ออาจจะเริ่มจะเริ่ม
อีกคนจ้ะปู่
อันนี้อีกนางเพลงผีเกณฑ์ทาง มันจะคือเกณฑ์ทาง ว่าไม่เกณฑ์ทางว่าไม่ นามสกุลก็นามสกุลพร้อมครอบครัวว่าค่ะถวายปู่ตาเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ว่าค่ะเป็นงั้นคือว่าถวายศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะอืม
ครับผม
อ่ะดีคือกันว่าลูกเอออาหารไม่ถูกไม่รักไม่ถูกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากกิจการมากแต่เรื่องเก่าหนังนะลูกเด้อ
อืม ครับผม
ร่วมสร้างเหมือนกันนะพ่อผ่านอีนางก้องต่อยก้องต่อยมาโอเค
จ้า มี อีกจ้ะปู่ยัง
เออ ยังไม่หมด
จ้า
ไม่หมดง่ายว่ะเชื่อพ่อ เชื่อพ่อแล้วดีเอง
มาเรื่อยๆปู่
อันนี้เออ นายไพรัตไพรัต พร้อมครอบครัวอืมอ้าวพอเฮ็ดตามฉันบ้าแบบว่าแกบ้าแกบุญได้บุญได้เว่าพอไหวนะทำตามฉันยาผู้ขาดถึงได้โชคได้คือเก่าแล้วเด้อได้ว่าคือเก่าเราได้หลายก็เก่า อ่ะครอบครัวอยู่เดินเป็นสุขนะลูกจะเริ่มจะเริ่มได้เลยเมื่อไปบ่
ย่างอันนี้มาจะปูการเรียน
นั่นน่ะเห็นบ่ว่าบ่ทั้งหมด
เอฟ ซี ยิ้มมาแรงเด้อปูเด้อ
เออ เออทายดูภายได้เด้อถูกด่าเลย
ยิ้มยิ้มจดกันให้ท่านปูที่รอกันมาแรง
เออ เออมือแรงก็ได้เรา เรายัง เออแต่มีกับคิวหน้าหรือเรายืมต้องต่อคิวนะ
ครับจะมันหลวงมันหลาย เอฟ ซีปู
ว่ามันธรรมดาไว้ลูกหลานพอมีแต่คนบุญทั้งนั้นนะคนบาปตายเมื่อแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะคนบุญ
จ้า
ครับ
เนาะ
ปู
ผม
มาทางเปิ่นเนาะ สายบุญปู่ตาปู่ชีปะขาวเป็นแบบนี้แหละลูกอ่ะ
จ้า
เอฟทีนะพ่อนะร่วมบุญ นางสาวพระว
เดี๋ยวเราส่งให้ค่ะ
รินมาพระวรินเนาะเออขอค่าตั๋วเครื่องบินพ่อหน่อยนะสักหนึ่งล้าน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็กลับ
พักในเนาะ อ่ะ ขอค่าเครื่องบินนะลูกเนาะ อ้าวจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมายอยู่แล้วลูกเด้ออายุวันนะสุขภาระจะเริ่มจะเริ่มทำมากค่ะคือคืออีน้ำว่าสมพ่ออะไรกันอะไรคืออีน้ำว่าสมพ่อด้วยก็หายด้วย ด้วยบารมีปู่ที่ผาขอปู่ต่างว่านี้ขอค่าเครื่องบินมาหาพ่อได้ไหมได้เอาเท่าไหร่สิบห้าบาทโอเคไหม
สิบห้าบาท
ตัดสินใจแล้วนี่คือเอาว่าเอาสิบห้า ขั้นเอาให้ตัดสินใจแล้วนี่ขั้นว่าเอาไม่มีในโลกเนาะ
ครับผม
สิบห้า สิบห้าได้ ขอค่าเครื่องบินมาจ้ะ
เพิ่นอยากเฮ็ดต้นเงินเพิ่น
ฮะ เออเมื่อดังมันบอก
ครับ
จ้าร่วมท่านในท่านปู
โอเคเอาไปเขียนใหม่
ครับ
ไปจองคิวอีกนะตอนเย็นต้องจองคิวตอนเย็นนะไม่งั้นตกเครื่องนะ
ครับ ครับ
เออทำรับมือนี่ลูกร้านบ้านเมืองได้ช่วยกันเทช่วยกันทางได้คือว่าเขียนกับมีมาให้ปูตาปูชื่อผักขาวนะลูกเนาะ
ครับ
เออพ่อกระจือไว้พ่อนะโอ้จะมันข้างหนักเอ้ยเบางากแล้วก็เบาเบาละที คักแน่เนาะ อีพอมาดันถึงผู้ขาคักแน่ ผู้ขาอยากเว้าจะตายอยากเว้าว่าได้ว่าทันให้จังหนา ว่าทัน โทรมาฮัลโหล ยืมบาลูกว่าทันว่า ว่าทัน เขียนชื่อให้แม่แล้วลูกเด้อแม่คือว่านั่งขาวชุดใจ อยากเป็นนางขาวบังดู บังดูเดียวเอ้ยนางว่าพอถึงจัดในวันเสาร์นี่นางว่า
ครับครับผม
ให้มาลงทะเบียนเด้อนักเรียนสาวๆทั้งหลาย
ครับ
นักเรียนตั้งแต่อายุเจ็ดสิบลงมาแล้วเด้อจะเอาเจ็ดสิบขึ้นเถอะ
ครับ
ขั้นเอาเจ็ดสิบลงพ่องานไรก็พอว่า ขั้นเอาเจ็ดสิบขึ้นพอว่าถือว่าได้ค่านมากก็ถือไม้ขันเท้า พักแน่เนาะ
สิจัดวันที่ไหนล่ะปู
จากจากวันเสาร์
วันเสาร์
รับสมัครนักเรียนเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปี
ลงมาไม่ใช่ขึ้นนะลงม้า
โอ โอ้ลงมา
เจ็ดสิบลงมาแล้วนักเรียนโปรดทราบ พักแน่เนาะ
ครับผม
เอ ออีพออีนั่งนกแกงแว่งมาเออเด็กหญิงนกแกงแหวนอายุยังไม่ถึงเจ็ดสิบเนาะ เนาะใช่ไหม
ครับ
เด็กหญิงสมพรก็ยังไม่ถึง
แม่สมพรนั่นใส่สุนัขเรียกใต้รูปไม่ยิ้มเบิ่งนี่
โอ้ยเฮ็ดต่างบ้านเขาขึ้นนะ ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาแบบได้อีนั่งสมพร
เป็นแต่ฮักเลยเหรอปู
เออหัวเหลี่ยวหัวแรงเนี่ย คักแน่เนาะ
เห็นส่งรูปไม่ยิ้มเบิ่งอยู่แม่
เออท่องถุงนักเรียนคักคือเราค่ะนะเออผ้าเขาเขานักเรียนปลาเถอะคือ
เออ
เขาของเรียนว่าท่านมูจักคืออืม
ครับผม
ลูกก็ให้ใส่อยู่บ่ปู่
อันไหนก่อน
ลูกก็จะให้ใส่อยู่บ่จ้า
อีร่างกองกอยมันถือว่าเป็นแต่ขี้เดียดคือทางใช่ก่อน
คือแต่ฮักแต่ที่
โอ้ ดากเป็นดากบาดทุกอังไหนนี่ไว้ห้องไปห้อง
เออ
เองเลยป่านหมูแม่มาก มาหักมากเลย โอ้คือคือหนักถือทั้งขับภาพเนาะ แปลกับว่าเป็นงั้นแบบพ่อรักษาว่า เพราะว่านักเรียนมิตรหนาเหี่ยวเหี่ยว เออเอาตั้งที่ผู้ใดมีครีมรอกเก่ามานำแล้วเรื่องมือเออถือมาแจกนักเรียน
เอามายัง
เขาเอาครีมท่าหนาแต่ว่าพอเดี๋ยวครีมรอกมันดึงยากทุกหนึ่งมันเหนียว
ครับ
เนาะ
ครับ
จ้า
เออติดตามบ้านเขาคุณนะ
โอ้วันเสาร์
นักเรียนเริ่มสมัครแล้วเริ่มเก็บทิปลงเด้อจำไว้เริ่มยาวเก็บทิปคืน
เอา โอ
ขั้น้เก็บทิปคืนนี่เพราะว่าถือได้ถือไม้คันเท้านะ
ครับ
ถือได้ข้านมากกับมือโอ้มาหักนักเรียนลงรถได้เด้อนักเรียนลงรถบ่ได้ว่าท่านว่า
ครับผม
มันถึงเป็นภาระคุณครู่นะ มันยากดูได้ทุ่มแต่ช่วงขี่ช่วงเงาใช้คุณนักเรียนมาก อืม ผู้นักคนผัดเที่ยวใช้เปมากเออ เออทั้งขี่ทั้งเงาเอาพอมารับเด้อหันป่านนั้นว่าเอานักเรียนผู้นั้น
อันนั้นอนุบาลปู่
เอานักเรียนทุ่มไปได้มาได้แล้วจักเก็บถือร่งนี่ไหม
ครับผม
หันเก็บถือคือว่าเขาท่าปังได้หรอก ผู้รับพ่อก็ถึงมันยิ้มนั่นละเออโชคคือโชค ครั้งแรกเราโชคขึ้นรถ
ครับ
เอาบ่ไหวบ่ไหวแบบยิ้มบ่ไหวแบบ
ครับ
เออพี่แต่ละหน้าจากของแล้วเด้อเรานักเรียนกับไรก็ถือมาอืมก็ถือมาธรรมะพี่แต่ละหน้าว่าจากของงานไรบ่ เออมีคนชอบบ่ขั้นรุ่นคนชอบมากก็จะมาแล้วลูกเด้อนอนเบิ่งอยู่บ้าน ครั้งแน่เนาะ
รุ่นถือตาหมากคุณละปู
เออตามหมาพ่อกับพ่อตีบอกแต่ว่าหางานเลยตัวเอง อยากให้เขาชอบมากแล้วลูกเด้อ นักเรียนสมัครด่วนเริ่มรับสมัครวันนี้ โอเคเนาะ
ครับผม
เริ่มรับสมัครแล้วเด้ออีร่างสองพ่อไปเขียนรายชื่อรายเสียงมาก
ครับ
ว่ามีจักคนเด้อ
ครับ
อ่ะโอเคเอาแค่นี้นะลูกเนาะ
ครับสาธุ
หาให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมันสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเปรียบตัวเขาเรียนบ้านเขาลูกเอาเอา
สาธุสาธุ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะค่ะ ปู่ให้เอาน้ำไปวัดสิบเก้าแพ็คค่ะ หรือส่วนเก้าเจ็ดศูนย์นี้ทางแตงโมก็บ่ได้อยู่กับกล้องตลอดเนาะค่ะก็เที่ยวรับโทรศัพท์แน่ค่ะก็บ่รู้ที่ไปที่มาของเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ สำหรับสิบห้าก็หยิบจับไว้แน่ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์พี่น้องก็ตัดเลนก็ได้ค่ะ ส่วนเจ็ดศูนย์ค่ะ ค่ะเจ็ดศูนย์พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็พิจารณาเอาเด้อค่ะ เพราะว่าอายุเจ็ดสิบลงค่ะ เจ็ดสิบลงก็บ่แน่เนาะไข่มดแดงอาจจะมาอีกรอบนึงค่ะ ก็คอยฟังปู่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พิจารณาเอาคำบอกคำจาของปู่ค่ะ
นี่นะครับเป็นบุญ
ปู่อาจจะเว้าแบบนี้แหละค่ะ จะบ่บอกตรงๆเนาะเจ็ดสิบลงค่ะ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังและสนใจอยากบูชาองค์ปู่เนาะ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ เอาไว้กราบคารวะเอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้อธิษฐานขอโชคขอพรเนาะค่ะเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเอานำ องค์ปู่เนาะ ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมานค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาค่ะจังพิจารณาเอาเนาะค่ะคำบอกคำจาของปู่มักตัวใดชอบตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็จัง ไปหาหยิบหาจับไว้เนาะค่ะ ให้ท่านค่ะ
ปูมันนี่เนาะเนาะสำหรับตัวเลขของปูมันนี่ครับแต่อย่าลืมนะครับเด้อหนึ่งห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์สามตัวคือเก้าศูนย์ครับพี่น้องเก้าเจ็ดศูนย์เป้าไปยึดไปหาไว้ครับ เดี๋ยวมันจะประทันการนะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเบิดก่อนเพราะว่าเลขตัวของปูปล่อยมาอย่างไรครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิดย่ำนั้นครับเป้าไปยึดไปหาไว้ท่านช่องก็เป็นห่วงสายบุญของปูคือกันเพราะว่าอยากให้เพิ่นมีโชคมีลาภครับ ตัวเลขของปูปูที่ขาวนะครับเนาะครับยิ้มกับกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อยังบ่เรื่องกันครับขนาดยิ้มบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว
ค่ะนี่ก็เป็นเบอร์โทรเนาะค่ะสำหรับเอฟซีเฮายังสนใจอยากบูชาองค์ปู่
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ
เอฟซีของยิ้มก็ขอให้โชคๆมันๆร่ำร่ำรวยๆ
ค่ะเบอร์นี้จะสามารถ add ไลน์ได้เนาะค่ะ
เงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับเด้อ
พี่น้องเอฟซี เฮาสามารถ add ไลน์ได้ค่ะ ศูนย์เก้าเก้าสองศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่แปดเนาะค่ะ
ครับท่านใดอ่า
ก็สำหรับคลิปนี้โชคหมานสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
อยาก ติดต่อกับยิ้มเนาะครับเนาะโทรมามันก็อาจจะยากครับแต่ add ไลน์